รมช.กระทรวงสาธารณสุขมอบนโยบายกรมอนามัยซักซ้อมทีม SEhRT เตรียมเปิดศูนย์ปฏิบัติการรับมือฝุ่น PM 2.5 และเหตุฉุกเฉินด้านสิ่งแวดล้อม ที่กรมอนามัยนายเดชอิศม์ ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะตรวจเยี่ยมกรมอนามัยมอบนโยบายการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยแพทย์หญิงนงนุชภัทรอนันตนพ ดร.นายแพทย์ปองพลวรปานินายแพทย์ทิติแสวงธรรมรองอธิบดีกรมอนามัยพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและผู้บริหารกรมอนามัยร่วมต้อนรับ ได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ Health Museum อาคารโดดาต้าเซ็นเตอร์ บ้านรื่นรมย์เดลีเดย์แคร์ ศูนย์เด็กเล็กวัลลภไทยเหนือ และฟิตเนสเซ็นเตอร์ นายเดชอิศม์ ขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่านโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในการดูแลสุขภาพประชาชนได้ให้ความสำคัญต่อกรมอนามัยในบทบาทการส่งเสริมสุขภาพเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนที่ต้องย้ำเน้นมากในยุคปัจจุบันคือการจัดการสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินหน้าแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศน้ำเสียและคุณภาพน้ำประปาโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตและเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งระยะสั้นและระยะยาวโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงได้แก่ผู้สูงอายุเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์และผู้มีโรคประจำตัวเช่นหอบหืดภูมิแพ้หัวใจและหลอดเลือดจะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับการรับสัมผัสเร็วกว่าประชาชนทั่วไป และอาจมีอาการของโรคกำเริบได้นอกจากนี้ในการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันยังมีความเสี่ยงในเรื่องภัยฉุกเฉินต่างๆอาทิในปี 2567 มีกรณีโรงงานสารเคมีรั่วไหลระเบิดเพลิงไหม้ ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนบูรณาการทำงานร่วมกันและกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งการส่งเสริมป้องกันและรักษาโดยในการป้องกันและลดความเสี่ยงต่อสุขภาพจะมุ่งเน้นการสื่อสารให้คำแนะนำในการป้องกันตนเองการจัดทำห้องปลอดฝุ่นในชุมชนและให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทีมอสม.ลงปฏิบัติการเชิงรุกให้คำแนะนำและประเมินสุขภาพประชาชนเบื้องต้นจากภัยสิ่งแวดล้อม กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ซักซ้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรณีฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 เพื่อสั่งการศูนย์อนามัยทั่วประเทศดำเนินการจากนั้นเยี่ยมชมห้องปลอดฝุ่นของศูนย์เด็กเล็กวัลลภไทยเหนือและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านรื่นรมที่ได้จัดเตรียมไว้เพื่อดูแลกลุ่มเปราะบางซึ่งห้องปลอดฝุ่นมีหลักการง่ายๆคือกันฝุ่นเข้ากรองฝุ่นในห้องและดันฝุ่นออกเพื่อลดความเสี่ยงจากการหายใจเอาฝุ่นเข้าสู่ร่างกาย
รอคอยก็วันนั้นก่อน